สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max High นะคะ วันนี้มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Isuzu Mu X นะคะ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ Toyo Tire Proxes เอส ที สาม นะคะ เป็นยางที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะ ลูกค้ายางตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ มีรับประกันบัตรบวมแตกเคลมเส้นใหม่ให้ลูกค้าฟรี หกสิบ วันนะคะ ทางร้านของเรานะคะ มีบริการหลังการขายให้ลูกค้าที่เปลี่ยนยางครบ สี่ เส้นนะคะ สลับยางถ่วงล้อฟรีทุก หนึ่งหมื่น โล ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกที่จะแวะเข้ามาที่ร้านของเราได้เลยค่ะลูกค้าร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ ลูกค้า เดี๋ยวทางร้านของเรานะคะ จะแปะแผนที่ไว้ให้ลูกค้าที่ท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Isuzu Mu X ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้าน ทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางโตโยต้ารุ่น เอส ที สาม นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ